ภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าที่ต้องสร้างคาสิโนไม่มีอะไรมาก มันต้องเป็นการเก็บรายได้ เพื่อเอาไปสู้กับประธานาธิบดีทรัมป์ขึ้นภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์คือถ้ามึงมีวิธีการแก้ไขปัญหาภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์แค่การสร้างบ่อนเอาเชือกไปผูกคอตายคุณภูมิธรรมเวชยชัย คุณกำลังจับนักลงทุน คุณกำลังจับเอานักธุรกิจส่งออกเป็นตัวประกันความหมายคือว่าคุณก็ต้องสร้างบ่อนใช่ไหมเพื่อให้ภาคการส่งออกไปรอด เอาเข้าจริงๆพี่น้องครับ สมมุตินะถ้าคาสิโนผ่านไปได้เกิดได้ ใช้เวลาอย่างต่ำสองปีในการสร้างใช่ไม่ใช่ จากวันนี้ถึงสองปีข้างหน้า คุณไปสู้อัตราภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอนไหนอะมาตรการในการจัดการภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันต้องออกตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่ไปรอคาสิโนในอีกสองปีมามันไม่ใช่ทางเดียวที่จะเอาประเทศรอดด้วย ถ้าคุณคิดได้แค่ว่าจะสู้กับสหรัฐอเมริกาที่ขึ้นกำแพงภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ วิธีสู้กับเรื่องนี้สู้อย่างเดียวคือสร้างบ่อนกรุณาลาออกให้คนอื่นไปบริหารประเทศคุณแพทองธารชินวัตรเป็นความคิดที่วิปริตมากเป็นตรรกะที่ถือว่าตรรกะวิบัติแล้วมีซบข้างหลังด้วยตรรกะวิบัติแล้วมีซบด้านหลังไม่ได้ซบด้วยใบหน้าแต่ซบด้วยฝ่ามือนี่แหละคือมันมองไม่เห็นเหตุมองไม่เห็นผลว่าคุณจะเอาคาสิโนไปสู้กับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เขาขึ้นภาษีได้อย่างไรมาตรการทางเศรษฐกิจมันต้องออกตั้งแต่วันนี้แล้วมันมีหลายวิธีไอ้ที่พูดมาเนี่ยเพราะคุณไม่สามารถเจรจากับสหรัฐเขาได้ใช่ไหมเขาไม่รับโทรศัพท์คุณใช่ไหมรัฐบาลจะโทรไปหาเขาเขาก็ไม่รับมันเหมือนผู้ชายที่ไปง้อผู้หญิงจะโทรไปง้อเขาหน่อยเขาเห็นขึ้นมาเป็นเบอร์โทรจากใครเขาก็ไม่รับมันก็เหมือนตอนนี้ที่รัฐบาลไทยโทรไปง้ออเมริกาพอเขาเห็นสายว่ามาจากไทยแลนด์ no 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 แพทองธาร no จะโทรไปจีนเขาก็ไม่รับเพราะประธานาธิบดีจีนเขาบอกว่าเอาจริงใช่ไหมคุณแพทองธารเอาจริงใช่ไหมคุณจะสร้างคาสิโนจริงใช่ไหมเขาถามนายกชื่อแพทองธารสามครั้งแพทองธารก็ตอบเหมือนที่อยู่เมืองไทยไม่ไม่ไม่ใช่คาสิโนค่ะมันเป็น entertainment complex ผมว่ารัฐบาลเนี่ยต้องสื่อสารเรื่อง ต้องไปเรียนเรื่องการสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนใหม่ แล้ววันนี้เป็นไงครับมีใครกล้ามาตอบไหมมีใครกล้าเสนอหน้าออกมาพูดเรื่องนี้ไหมวันนี้ต้องเป็นบิ๊กอ้วนคนเดียวที่ออกมาพูดเรื่องนี้แล้วแกก็พูดไม่ได้ด้วยอธิบายไม่ได้ไม่ต้องไปถามหานายกรัฐมนตรีไม่ต้องไปถามว่าแพทองธารเนี่ยจะสื่อสารอะไรจะเข้าใจไหมว่าคาสิโนมันคืออะไร